เกิดประเด็นอะไรขึ้นอีกแล้วค่ะ หลังจากที่มีเพจเพจหนึ่งนะคะ ได้เอามาลงว่าศิลปินสาวให้เงินแม่ใช้แม่ใช้เงินเกินตัว ให้เท่าไหร่ก็ไม่มีเก็บให้เท่าไหร่ก็ไม่พอค่ะทุกคนแล้วก็บอกว่า เอ๊ะ หรือว่าศิลปินท่านนี้นินทาแม่ให้ใครฟังค่ะทุกคนต้องบอกเลยว่า ตรงนี้นะคะ คือมันเป็นประเด็นมากๆเลยในตอนนี้ เพราะมันมีประเด็นดราม่าสำหรับเรื่องแม่แม่ลูกๆในช่วงนี้นะคะ ก็ไม่ขอเอ่ยก็แล้วกันแต่ใดๆคือมีคอมเมนต์หนึ่งมาคอมเมนต์ใต้โพสต์ที่เป็นประเด็นแล้วก็ได้มีการโพสต์ถึงเรื่องภายในครอบครัวค่ะทุกคนต้องบอกก่อนเลยเรื่องนี้นะคะ ไม่ขอให้เอ่ยชื่อบุคคลที่ 3 หรือใดๆทั้งสิ้นนะคะ คนที่ทราบก็ทราบ ใครไม่ทราบแสดงว่าสอบตกค่ะทุกคนมันเป็นประเด็นที่ร้อนระอุมากๆในตอนนี้ เรื่องเงินเงินทองทอง เพราะว่ามันโยงไปถึงเรื่องมาลัยทิพย์ว่าศิลปินสาวคนนี้ได้มาลัยทิพย์ทำไมได้มาลัยเยอะขนาดนั้นไม่มีเงินไปจุนเจือครอบครัวค่ะทุกคน คอมเมนต์นี้นะคะเป็นของ Facebook ท่านหนึ่งค่ะ ได้มีการเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าอีแม่มันสร้างแต่หนี้ สร้างแต่เรื่องให้ลูกตลอดตลอดค่ะ ลูกให้เงินเดือน ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งปู่ทั้งย่า ส่งเสียน้องเรียนค่าใช้จ่ายในบ้าน น้องรับผิดชอบทุกอย่าง แม่มีพฤติกรรมใช้เงินมือเติบก็คือใช้เงินเกินตัวนะคะ แล้วก็ลูกให้เท่าไหร่ก็ไม่เคยเก็บและไม่เคยพอ ทุกคนในวงรวมถึงแม่แม่ FC รู้พฤติกรรมของนางหมด ก็คือรู้พฤติกรรมของแม่หมดแล้ว พออยากได้เงินลูกก็จะทำแบบนี้ตลอดตลอดนางไม่สมควรเป็นแม่ใครค่ะ ทุกคนก็คือประมาณว่าสำหรับเรื่องนี้นะคะ แม่เนี่ย คือเขาพูดกันแบบนี้นะคะ คือบอกว่าเป็นวงใน เขาบอกว่าคนวงในบอกมา ว่าแม่เนี่ยสร้างแต่หนี้สร้างแต่เรื่องให้ลูกตลอดเวลา แล้วก็บอกว่าลูกเนี่ยให้เงินใช้ทั้งครอบครัวอยู่แล้ว จุนเจือครอบครัวทุกอย่างอยู่แล้ว แต่อยู่ที่แม่เองที่ใช้เงินมือเติบค่ะทุกคนใช้เงินแบบว่าเกินไปแล้วก็ชอบไปใช้เงิน แบบว่าใส่เงินอันสร้างหนี้ไหมพี่น้องสร้างแต่หนี้ใส่เงินอันไร้สาระเอาง่ายๆซะแล้วก็บอกว่าเมื่อไหร่เนี่ยที่ให้เนี่ยไม่คิดจะเก็บไว้แล้วก็ไม่เคยพอ ยังบอกอีกว่าเรื่องนี้นะคะ ทุกคนในวงรู้หมดแม้กระทั่ง FC ก็รู้พฤติกรรมของคนเป็นแม่ โอ้โห ทุกคน คือเราไม่สามารถไปปักปามและการันตีได้นะคะ ว่ามันเรื่องจริงเรื่องเท็จ แต่ถ้าไม่มีมูลมันก็ไม่มีคนพูดนะคะ ทุกคนก็ คืออยู่จู่ๆจะไม่มีใครมาปักปามคนอื่นเล่นๆ แต่ว่า มาบอกว่านางคนนี้นี่ไม่สมควรที่จะเป็นแม่ใครได้ค่ะ คือประเด็นนี้ก็ คือถ้าเราให้แบบว่าต้องให้เกียรติทั้งฝ่ายแม่แล้วก็ฝ่ายศิลปินด้วยนะคะ คือเขาก็ยังเงียบอยู่ในประเด็นนี้ แต่คอมเมนต์นี้นะคะ ก็เห็นอยู่ใต้โพสต์ที่มันเป็นประเด็นของศิลปิน สาวท่านหนึ่งนะคะ ที่กำลังมีกระแสเรื่องมาลัยช่วงนี้ได้มาลัยเยอะมากๆ หลักแสนหลักหมื่นแทบทุกวันนั่นเองค่ะ จนทำให้มันเรื่องมันระอุขึ้นมา แล้วก็ก่อนหน้านี้เห็นว่า แม่ก็ได้มีการโพสต์ บางอย่างลงโซเชียลของตนเองนะคะ ในพื้นที่ของตนเอง แต่ใดๆคือทัวร์ไปลงที่ลูกจนทำให้ FC บางกลุ่มนี้ไม่พอใจ พฤติกรรมที่แม่ทำว่า แม่ภาษาอะไร โพสต์ให้ทัวร์ลงที่ลูกประมาณนี้ค่ะทุกคนก็มีคนเข้ามาตั้งคำถามแบบนี้ว่าแม่กำลังต้องการสื่ออะไร ต้องการประชดใคร หรือต้องการอะไรทำไมไม่คุยกันหลังบ้านทำไมต้องมาโพสต์แบบนี้ ฝั่งทางแม่ก็ได้มีการออกมาคอมเมนต์ว่าเนี่ย คนเป็นแม่เนาะรวมๆก็คือประมาณว่าคนเป็นแม่คนที่เลี้ยงดูมานี่จะไปทำแบบนั้นกับลูกทำไม ก็อยากให้โฟกัสหลายๆประเด็นไม่อยากให้มองไปประเด็นนั้น เพราะว่าแม่ก็ไม่ได้คิดถึงประเด็นนั้นว่าต้องการทัวร์ให้มาลงลูกทุกคนแล้วมันก็ย้อนกลับไป เดือนไม่กี่เดือนที่ผ่านมาก็มีประเด็นคล้ายๆแบบนี้อีกนะคะ ในเรื่องแม่โพสต์อะไรสักอย่าง แล้วทำให้ทัวร์ไปลงที่ลูกมันก็เป็นประเด็นสะสมกันมา แต่เราในฐานะที่เป็นคนนอกไม่ว่าจะเป็น FC ชาวเน็ตหรือแม้แต่สาวเนยเอง เราไม่สามารถไปการันตีได้เลยว่าครอบครัวจริงๆเขาเป็นอย่างไร ภายในครอบครัวเขาเป็นอย่างไร แล้วก็คอมเมนต์นี้ถามว่าเชื่อได้ไหมก็ 50-50 แล้วกันนะคะ 50% ก็คือถ้าเขาไม่มีมูลมาเขาคงไม่พูด อีก 50% ก็คือ เขาอาจจะแต่งเรื่องก็ได้นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็อยากให้เข้าใจในตรงนี้ ก็ บางคนก็ตีประเด็นไปว่าน้องเนี่ยไปนินทาแม่ตัวเองให้คนอื่นฟังหรอ ทำไมคนอื่นถึงรู้เรื่องในครอบครัวของ น้องในขนาดนี้ ทุกคนก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าติดตามมากๆสำหรับประเด็นนี้ค่ะ ในด้านของชาวเน็ตที่รู้ว่าศิลปินท่านนี้เป็นใครก็บอกว่าก็ไม่ใช่แม่หรอที่พาเธอหอบสังขารน่ะไปทำงานของานทำกับเพื่อนก็คือกับเขาอดทนพาลูกเนี่ยไปยืนจน เขาเนี่ยให้โอกาสประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็คือไม่ใช่แม่หรอ เห็นไหมทุกคน เราเป็นลูกเราก็ต้องดูแลแม่ถูกไหม ตกนรกแบบนี้จะดีจะชั่วก็แม่ไหม ออกมาพูด ออกมาจากกอไผ่มั้งถึงไม่รู้จักบุญคุณนะคะ นินทาแม่ตัวเองหรอคิดดีๆนะหนู นอกจากแม่ไม่มีใครรักหนูเท่าแม่แล้วนะ บางคนก็ตกข่าวไม่รู้ว่าหมายถึงใคร ลบหลู่บุญคุณพ่อแม่ไม่มีวันเจริญ มันออกมาจากกระบอกไม้ไผ่นี่คือ สิ่งที่ชาวเน็ตนะคะ ที่หลังจากเพจนี้เอามาลงก็ต้องบอกเลยว่า คือก็เห็นใจทางด้านศิลปิน แล้วก็เห็นใจทางด้านแม่ด้วยนะคะ บางทีแม่อาจจะไม่ได้มีเจตนารมณ์ใดๆทั้งสิ้นที่จะทำให้ลูกเสียหาย และลูกก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะลืมบุญคุณแม่ เพราะว่าก็ยังเห็นน้องเนี่ยพาแม่ไปกินข้าว เอาเงินให้แม่ช่วยปู่ช่วยย่าอะไรก็ยังมีอยู่ ก็ต้องให้เครดิตน้องตรงนี้ด้วยว่าน้องก็เป็นอีกหนึ่งคนที่กตัญญูเหมือนกัน แต่ในเรื่องนี้นะคะ เราก็ต้องไปดูเอาว่าวงในเขาคุยอะไรกัน เพราะว่าเราก็เป็นคนวงนอกแบบที่บอกไปก่อนหน้านี้ ยังไงก็ถือว่าส่งกำลังใจให้ทางด้านศิลปินด้วย แล้วก็ส่งกำลังใจให้ทางด้านคุณแม่ด้วยนะคะ เชื่อว่าทุกอย่างมีเหตุผล ไม่ว่าจะดีจะเลวจะร้ายแค่ไหนสุดท้ายก็คือ แม่กับลูกกันค่ะ ทุกคนก็ตัดขาดกันไม่ได้อยู่ดี ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรกัน หรือเขาอาจจะไม่ได้มีปัญหากันก็ได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ เชื่อว่าน้อง มีความแข็งแกร่ง มากๆ แล้วก็แข็งแกร่งเกินอายุค่ะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไม่ขอให้เอ่ยชื่อ ใครก็แล้วแต่ใต้โพสต์